สวัสดีครับอยู่กับผมสายลมพาลุยนะครับวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะผมมากับน้องฮันไว้นะครับ
สวัสดีครับฮันพาเดินนะครับพี่
ฮันพาเดินนะครับแล้วก็ GX2 นะ
ใช่
ครับ สวัสดีครับพี่ๆครับ
ฝากเข้าไปติดตามน้องฮันไว้นะครับ
ใช่ครับผม
วันนี้เราจะไปหาน้องคนป่ากันนะครับซึ่งผมไม่เคยมาเลยนะ นี่เดี๋ยว GX2 จะนำผมไปนะ
เดี๋ยวผมพาพี่สลมไป วันนี้ก็จะซื้อก๋วยเตี๋ยวไปฝากน้องคนป่ากัน
ใช่
น้องมันเนี่ยผมยาวลุงลังมากเลยพี่อาศัยอยู่ในป่า เดี๋ยวสักวันหนึ่งถ้ามาเดี๋ยวจับโกนหัวเลยท่าน
<laughs>
ใช่
โกนหวยนะ
ผมมันยาวแบบลุงลังมากเลย
ในอนาคตนะ
ในอนาคต
โอเค
ไม่อนาคตหรอกวันสองวันเนี้ยเดี๋ยวขอดูก่อน
เหรอ เขาจะยอมให้จับใช่ไหม
มันไม่ยอมให้จับตัวนะ
เหรอ เราก็ต้อง มาหาเขาบ่อยๆอ่ะ
ใช่ใช่
เขาถึงจะยอมนะ วันนี้เรามาลุ้นกันว่าเราจะเจอน้องคนป่าหรือเปล่านะ
ใช่
ถ้าเจอก็ดีนะถ้าไม่เจอก็คงต้องเฟลนิดหนึ่งนะครับ
อืม
เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับโอเคเราไปกันดีกว่านะ
ไป
ไป
ไปกันเลยครับผม
นี่ก็เป็นห้างนะพี่นะ
อืม ห้องสมุนนะ
ห้างสมิงนะเจอผีบ่อยมากเลยห้างเนี่ย ผมก็จะถ่ายยาวไปเลยนะครับผม อันนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวมา
โอ้
พี่สายลมได้มาครั้งแรกเลยใช่ไหมพี่
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยนะ
ไม่เคยมา เพราะว่าแต่ว่า ผมดูในคลิปอยู่ เห็นช่วงที่มาเผางูกันอะ
ไอ้คลิปที่ผมมาเผางูใช่ไหมพี่สายลม
ใช่ที่
ไม่ใช่ที่ผมมาเผางูผมมาถ่ายคนป่ามันย่างงูกิน
นั่นแหละ
เบาๆเราเงียบๆกันหน่อยนะท่านนะ
ครับ
พันเงียบๆกันหน่อยนะเดี๋ยวน้องมันเรามากันหลายคนเกินเดี๋ยวมันตกใจ
ใช่ใช่
เราต้องซุ่มไป
มันก็หมูนะพี่
อุ้ย เงียบสงบมากเลยนะที่นี่
เป็นเงียบสงบไหมท่าน
เงียบสงบมากเลย
แบบนี้แหละกลางคืนหลอนสัส
ร่มรื่นมากเลย ร่มรื่นสุดๆโอ้
ไม่ได้ยินเสียงนกร้อง
โห ถ้ามาคนเดียวนี่คือวังเวงอะ
ตรงนี้มันเป็นป่าลึกนะพี่นะแล้วก็ป่าทึบ แต่ก็จะชอบอยู่ตรงนี้ มีลำธารเส้นหนึ่งไหลลงไป แปลกว่ะท่านเราเข้ามาถึงเขตป่าไผ่แล้วได้ยินเสียงนกเลยอะ อยู่ป่าฝั่งนู้นนี่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
อืม ใช่
เพราะเราเริ่มเข้ามาลึกแล้วไง
นู่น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  นู่น นู่น
เห็นไหมพี่เห็นไหม
ว้าว ทำอะไรกันนะ พี่เห็นหรือเปล่า
มันอยู่ที่ตรงนั้นประจำเลยนะครับพี่ มันเห็นเราแล้วมั้ง บู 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 บูบู บู มันทำอะไรไม่รู้เดี๋ยวดูมันก่อนว่ามันจะทำอะไร บ้าบ้า ดู น้องพี่เองจำพี่ได้ไหม ท่านถือกล้องให้ผมหน่อย
ได้
มาท่านมาตรงนี้นะใกล้ๆนะ ระวังนะ ใจเย็นนะไม่ต้องกลัวพี่นะ ไม่ต้องกลัวพี่นะพี่มาหา นี่เอาของมาให้กิน อู้ บะบะบู พันเอาจานออกมาดิเดี๋ยวจะทำให้น้องเลย เอาพี่เอาก๋วยเตี๋ยวมาให้หนูไม่ต้องกลัวพี่นะ มา ช้อนนะ
ช้อนเอาหยิบเอง
นู่เฮ้ยเฮ้ย นี่ นี่พี่เอาก๋วยเตี๋ยวมาให้กิน นี่ ไม่รู้ว่าน้องมันชอบกินรสไหนนะครับผม ก็เดี๋ยวปรุงจัดการปรุงให้น้องเลย แล้วตอนแรกเนี่ยผมจะจับน้องมันเนี่ยส่งมูลนิธิพี่แต่ว่าเหมือนว่าพี่ๆบอกว่าจะไปจับเขาส่งทำไมเขาอยู่ของเขาก็เรื่องของเขาก็เลยแบบไม่ส่งดีกว่า เลยเปรี้ยวเลยเปรี้ยว ตกน้ำพี่
ไม่แปลนี่ก็แปลว่าไม่ได้ตั้งใจนะครับ
รองเท้าขาดเลย
รองเท้าหลุดนะ
รองเท้าหลุดเลย
สายมันหลุด
เดี๋ยวค่อยกลับไปต่อ แบบบู ผมก็ไม่รู้ภาษาคนป่านะพี่นะมันคุยกันยังไง นะผมเห็นในหนัง
อู้อู้อู้
เห็นในหนังผมก็
อู้อู้ อู้
คุยมั่วๆไป ผมคิดว่าน้องมันเนี่ยคุยภาษาเราอะภาษาไทยอะคุยไม่ได้หรอกเหมือนน้องแกพูดไม่ได้นะแต่ว่า แกก็สื่อสารได้ว่า
ใช้
สื่อสารทางกายเราอะ
ใช้ภาษามือ
ใช้ภาษามือภาษากายเราเขารู้อะ
เอาให้เขากินเลย
นะพี่เอาอันนี้มาให้นี่วิธีการกินกินอย่างนี้นะ นี่พี่กินให้ดูกินอย่างนี้
เจี๊ยบ หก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 มาแล้ว
ให้น้องมันกิน
น้องกินเป็นหรือเปล่า
ของนี้ใครบ้างเรากินไม่เป็นพี่จับยัดเข้าปากอย่างเดียวแหละ
อืม
ผมไม่เรียนหนังสือผมก็กินไป
ดูท่าทางน้องจะอร่อยนะ
เขาน่าจะแปลกใจว่าเส้นอะไรวะ
อืม
ฉันอะไรไม่รู้กินได้กินหมดเลยท่านเลย ไม่ต้องเรียบนะเราติดคอนะ
อืม
โอ้
โอ้ โอ้โห ลองสื่อสารกับน้องดิ
น้องมีเหมือนมันมีกางเกงตัวเดียวนะ เนาะ กางเกงเนี่ยเดี๋ยวว่างๆต้องหาอะไรมาให้น้องใส่มั่งนะ หูนี่เผ็ดหรืออร่อยวะฮู้ ฮู้
โอ้โห
น่าจะอร่อยนะ
อืม น้องแบบว่าอร่อยมากนะไม่รู้ว่าเคยกินหรือเปล่า ผมว่าน่าจะไม่เคยกินนะใช่ไหม
ท่านถือหน่อย
มา
เหมือนน้องมันจะอยู่ตรงนี้ถาวรเลยนะตรงนี้ก็มีแบบ
เหรอ ถงถ้ำใช่ไหมเป็นถ้ำใช่ไหม
เหมือน เป็นถ้ำแล้วก็มีพวกใบไม้อะไรเงี้ย
อืม
ดู ไหนชิมดูหน่อยนะ
อย่าไปแย่งน้องกินดิ
อ่ะ อืม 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 กินเอากินเอาหิวจัดเลยพี่เอ้ย โอ้โหที่ขอใช่ไหมอ้าว โอ้โหนะอ้าว
แย่งน้องกินอีกเหรอ ซนเลยเขาซนเลย
หมดแล้วนะ ซดเลยไหมเนี่ยซดเลยไหม โอเค หมดเรียบ
หมดเรียบเลยโหเก่งมาก
เก่งมากเลยหนู ดีมึงกินเก่งอย่างเงี้ยวันหลังพี่จะได้หาไก่หาอะไรมาให้มึงกินบ้าง
อูก็แปลว่าน้องอยากกินนะ
กินน้ำไหม ไม่เอาเหรอ
อ๋อน้องน่าจะกินน้ำก๋วยเตี๋ยวไปแล้วมั้ง ก๋วยเตี๋ยวน่าจะไม่ติดคอเพราะมีน้ำด้วยไง
ใจเย็นใจเย็น มันจะกลับเข้าไปนอนแล้วพี่ มันจะกลับเข้าไปนอนแล้ว ไหนท่าน มันกลับเข้าไปนอนแล้ว
นะพง
ออกมาแล้ว โอ้ ทำไมผมมันบังตาขนาดนั้นวะ มองเห็นทางหรือเปล่านะผมมันบังตาขนาดนั้นอ่ะ
น้องหิวใบไม้หรือเปล่า
ไม่มันจะหักใบไม้แล้วก็เอาไปยัดใส่ตรงนั้นทำที่นอนไง
อ๋อ
ท่านถือหน่อยท่าน ลูลู แดแดดู ลู แดแดลู อู้อู้ อู้ อู้ อู้กินข้าว กินข้าวกินข้าวอู้ กินข้าว แบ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 ลู แบแบแบลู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 แบแบ นี่นะภาษามือฟังพี่นะนี่คือกินข้าว นี่กินข้าวกินข้าว เรากินข้าวกินข้าว กินข้าวนะ มีภาษาอะไรพี่จะสอนอะไรไม่ได้
สอน
นี่
<coughs> สอนให้มันพูดเลยสอนแบบว่า
นี่กินข้าวนะนี่กินข้าว ภาษาไทยกินข้าว กินข้าวแล้วก็สวัสดีครับเดี๋ยวนี่สวัสดีครับต้องพูดแบบนี้นะ เวลาพวกพี่มาต้องพูดแบบนี้นะสวัสดีครับ สวัสดีครับอย่างนี้นะ แล้วพูดเหรอ
ไม่รู้อะ
คุยภาษาไทยภาษากะเหรี่ยงคุยหมดเลยแต่ว่ามันก็พูดไม่ได้สักภาษาเลยพี่ ไปท่านปล่อยไปเถอะ เดี๋ยวว่างๆค่อยแวะมาหามันใหม่ ไปรองเท้าขาดแล้วแหละ ไปเลยสวัสดีครับอย่างนี้นะเวลาเจอพวกพี่สวัสดีครับ ไปท่าน
ปล่อยไป
นี่สวัสดีเลยอย่างงี้ก็ได้ bye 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 อย่างงี้ก็ได้ bye bye ไปเถอะท่าน ต้องกลับไปต่อรองเท้าอ่ะ โอเคครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม นะก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะเอาไก่พวก KFC อะไรเงี้ยเอามาให้มันกิน
อืม
มาให้น้องมันกิน แล้วก็ถ้ามีเวลาว่างจริงๆเดี๋ยวจะฝึกมันพูดด้วย
อืม
ฝึกมันสวัสดีอย่างเงี้ยพี่ฝึกมันสวัสดีครับ เวลาเจอคนผ่านไปผ่านมาเขาจะได้เอ็นดูมันเอาของให้มันกินเยอะๆนะเดี๋ยวจะฝึกให้มันสวัสดีแล้วก็ bye bye นะเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวมากัน
อืม โอเค
นะโอเคพี่ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมนะใครชื่นชอบฝากกดติดตาม ช่องน้องฮันพาเดินแล้วก็ช่องพี่สายลมพาลุยกันด้วย
ใช่ ครับผม
นะลากันไปก่อนพี่บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายคร
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายัครับ
บสวัสดีครับ